นี่นั่นลูกใครอ่ะ โอเค โอเคนะ โอเคพาไปหาแม่นะ
มาถึงแล้วครับน้องนิปุณ ทูบเทควอเตอร์พาร์คเชียงใหม่ พร้อมลุยน้ำกันหรือยัง พร้อมแล้วเหรอไปถ้าพร้อมอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ไป น้องนิปุณ ถึงแล้วมีฮีโร่ด้วยอ่ะ พร้อมลงน้ำหรือยังครับ พร้อมลงน้ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราพักอยู่ตรงนี้นะ น้องลงเลยไหมครับ ลงเหรอ ลงนะครับ ใส่ห่วงกัน เพื่อความปลอดภัยน้องนิปุณลงเลยอุ้ยมันไม่ลื่นนะเนี่ยโอ้ยกระโดด ไปเลยไปเลย โย ตุ้มเลยนี่แม่ลงน้ำแล้วนะดึงดึงโอ้ ดึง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 ไปยาวไปเร็ว เล่นน้ำต่ำเต็มต่ำเต็ม น้องนิปุณรออยู่ตรงนี้ได้ไหมครับน้ำมันก็ไม่ลึกอ่ะน้องรออยู่นี่ได้ไหมเดี๋ยวแม่ขอไปทำงานแป๊บนึง แม่คุยงานค้างไว้อยู่ครับ รออยู่นี่นะอย่าไปไหนไกลนะ อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไกล ก็เล่นคนเดียวได้นี่ลูกเราเก่งจริงๆ คนโทรมาเลยเนี่ย ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ได้ค่ะได้ออเดอร์ที่สั่งใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวรีบจัดการให้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ส่งให้ พี่คุณก็อยู่คนเดียวได้นี่งั้นเดี๋ยวแม่ขอช็อปก่อนนะ ช่วงเนี้ยมี flash sale อุ๊ย เต็นท์ เจ้าชายเหรอเนี่ย น่าสนจริงๆเลยกดรับไปก่อน อุ๊ยชุดฮีโร่ด้วย
พี่ปุณเล่นน้ำ
อุ๊ยเพื่อนคนนี้ ทะเล ทะเลสวยมากกดหัวใจนะ อุ๊ย อันนี้เลยทำไมทำหน้าตลกแบบนี้เนี่ย
นี่นั่นลูกใครอ่ะ โอเคพาไปหาแม่นะ คุณคะ คุณ
ว่าไงครับ
นี่ลูกคุณหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปรอห้องประชาสัมพันธ์กันนะหนู
เอ้า นิปุณ นิปุณหายไปไหนลูก นิปุณ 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 คุณคะคุณคะ
คะ
เห็นเด็กผู้ชายสูงประมาณนี้ไหมคะใส่ชุดว่ายน้ำเป็นฮีโร่สีน้ำเงินนะคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณคะคุณเห็นเด็กผู้ชายสูงประมาณนี้ไหมคะอายุประมาณ2
คะ
ขวบอะค่ะ
ชุดสีน้ำเงินหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
อ๋อ เมื่อประมาณ20 นาทีที่เราเห็นเล่นอยู่ตรงนู้นคนเดียวนะคะ
ตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
คุณคะเห็นเด็กผู้ชายสูงประมาณนี้อายุ2
ครับ
ขวบอะค่ะใส่ชุดว่ายน้ำสีน้ำเงินนะคะเห็นไหมคะ
2 ขวบชุดว่ายน้ำสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ประกาศ ประกาศ ตอนนี้มีเด็กผู้ชายอายุประมาณ2 ขวบ ใส่ชุดฮีโร่สีน้ำเงิน หลงทางกับครอบครัว ถ้าเป็นบุตรหลานของท่าน กรุณามารับได้ที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์ครับ
รอเลยนะเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มาแล้ว
ลูกแม่
อ๋อ
โอ๊ย โอ๊ยแม่ขอโทษ ลูกไปไหนมา ไหนดูสิ โอ๊ยไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะถ้าไม่ได้คุณน่ะฉันก็ไม่รู้จะไปตามหาลูกที่ไหนแล้วค่ะฉันเดินทั่วสวนน้ำแล้วนะคะก็ยังตามหาไม่เจอเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะมันเป็นหน้าที่ของฉัน ฉันเป็นสตาฟก็ต้องดูแลทุกคนในนี้อยู่แล้วค่ะ แต่วันหลังอ่ะอย่าปล่อยให้เด็กเล็กขนาดนี้อยู่ในสระน้ำคนเดียวอีกนะคะมันอันตราย
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นเขาอ่ะเดินลงไปในสระใหญ่นั่นนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะวันหลังก็ต้องดูแลเขาดีๆนะคะ
ฉันจะไม่ปล่อยลูกฉันให้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
อ๋ออยากนั่งโอเคได้ได้งั้นขอบคุณพี่เขาหรือยัง
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เอาเลยนะ เดี๋ยวแม่พากลับบ้านแล้ว